หลังจากที่เราไปรายงานเรื่องของ Dan shu ที่สำนักงานเรียบร้อย เราจึงจะไปรวมตัวกับ Fu xuan ตามแผนการที่วางเอาไว้ เมื่อเดินทางมาถึง พวกเราก็ได้เห็นอัศวินคลาวไนท์ที่สิ้นชีพ นอนกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด แต่ทิงหยุนกลับบอกว่านี่เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เพราะเมื่อหลายร้อยปีก่อน อิเมเตอร์แห่งความเฟื่องฟูนำกำลังมาบุกประชิดที่เหลาฝูเพื่อชิงอัมโบเซียอาเบอร์จนทำลายแดนสนธยาไปเกือบครึ่ง และเข่นฆ่ากองอัศวินคลาวไนท์ไปเกือบทั้งหมด เมื่อเทียบกับฉากที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็เป็นแค่เรื่องทะเลาะเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
それちっとも慰めになってないんですけど。
คุณเวลบอกว่าเมื่อดูจากสถานการณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าสงครามครั้งนี้ Fu xuan จะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่า พวกเราจึงออกสำรวจดูบริเวณโดยรอบเพื่อค้นหาเบาะแสจนได้เจอเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งกับทหารคลาวไนท์ที่รอดชีวิต ทหารคลาวไนท์ได้บอกให้พวกเรารีบหนีไปเพราะเธอคนนี้คือสาวกแห่งความเฟื่องฟูซึ่งเธอกำลังจะเปลี่ยนทหารผู้รอดชีวิตให้กลายเป็นมาราสตัก
うるさいわね。その体が治ればお前も薬王秘伝の一員だというのに。
หลังจากที่ทหารคนนั้นได้กลายสภาพไปแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากบอกให้พวกเรารีบไป เพราะ Fu xuan รอพวกเราอยู่ที่ข้างหน้านี้
行こう。何者だ、来意を明かせ。
เมื่อพวกเราเดินทางมาถึง เราก็ได้เจอกับอัศวินคลาวไนท์ผู้คุ้มกันสองคน พวกเขาบอกว่า Fu xuan สั่งให้มารอพวกเรา เธอสั่งให้กองกำลังประจำการอยู่ที่นี่ และพาหน่วยสอดแนมไปสำรวจที่บริเวณด้านหน้า และยังกำชับไว้ว่าห้ามไปไหนจนกว่าพวกเราจะมาถึง
大木様が戻られるまでどうか陣内でお待ちください。
เมื่อเข้ามาที่ด้านใน คุณวิวคิดว่าการที่กองอัศวินคลาวไนท์ปักหลักอยู่ที่นี่ ดูท่าสถานการณ์คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาจึงแนะนำให้เราไปสอบถามสถานการณ์จากทหารในค่าย ทหารบอกว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน พวกเขาบุกยึดที่นี่ตามคำสั่งของ Fu xuan หลังจากนั้นจึงได้รู้ว่าคู่ต่อสู้ในครั้งนี้คือสาวกแห่งความเฟื่องฟู ผู้ศรัทธาในพินาศโรคา เดิมทีทุกอย่างก็ราบรื่นดี แต่ผ่านไปไม่นาน จู่ๆคนในกองทัพก็เริ่มเข่นฆ่ากันเอง โดยไม่แบ่งแยกมิตรหรือศัตรู
帝宮に誓って必ず同胞たちの敵を討ってみせる。
จากนั้นเราก็มาคุยกับสาวกคนหนึ่งที่ถูกจับ เขาบอกว่าท่านผู้นำบอกว่าหากมีเซราดอนก็จะสามารถมอบชีวิตใหม่ให้อาโบเซียอาเบอร์ได้ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้มีเพียงพลังของเทพดาราเท่านั้นที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกครั้ง ในยุคแห่งเทพจุติที่ชาวเผ่าอายุขัยยืนไม่อาจหวนคืนได้ โยชิได้มอบอัมโบเซียอาเบอร์ให้กับเซียงโจเหลาฝู และมนุษย์ก็ได้อาศัยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นหลายอย่าง แต่คันสอนได้ทำลายทุกอย่างและลบล้างทุกอย่างไปจนหมดสิ้น แต่อีกไม่นานพวกเขาก็จะหวนคืนสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง
大木様、お戻りになられたのですね。
ทันใดนั้น Fu xuan ก็เดินทางมาถึงพอดี เธอบอกว่าจินหยุนกำชับไว้ว่าพวกเราคือกองทัพไม้เด็ดที่โชคชะตาพาให้มาพบกัน ดังนั้นการโจมตีของอัศวินคลาวไนท์เมื่อคู่คือการแสดงให้ศัตรูเห็นถึงสิ่งที่ถูกต้อง และตอนนี้ก็ได้เวลาของไม้เด็ดแล้ว จากนั้นเธอก็บอกให้พวกเราตามเธอไป
さあ、こちらへ。
行商に見るは夢の中の夢。演歌は心外心に集う。
สถานที่ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือที่ที่นักเล่นแร่แปรธาตุในสมัยโบราณใช้แสดงวิถีเซียน พวกเขาสร้างเตากลั่นยาขึ้นที่นี่ และนำพลังของอัมโบเซียอัมเบอร์มาเปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นความจริง เพราะมีควันพวยพุ่งออกมาอยู่ตลอด มันจึงได้ชื่อว่า If Mid Mansion แม้ฟังดูจะสง่างาม แต่กลับเป็นแดนมรณะในตำรายุทธวิธีการรบตราบใดที่เตากลั่นยายังไม่มอดดับ และยังมีหมอกควันลอยวนเวียนอยู่ ก็ยากที่จะเข้าใกล้มันได้ สาวกแห่งความเฟื่องฟูผสมยากระตุ้นให้เกิดอาการมาราซัก เข้าไปในหมอกควันที่กระจายอยู่ Fu xuan จะใช้กำลังหลักของกองอัศวินคลาวไนท์เพื่อดึงดูดความสนใจ แล้วให้พวกเราเข้าไปดับเตากลั่นยาเพื่อหยุดควันพวกนั้น การที่พวกมันปรากฏตัวออกมาตอนนี้ แสดงว่าพวกมันมั่นใจว่าจะชนะ แต่ไม่ว่าจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหน ท้ายพวกนั้นก็ต้องพุ่งเป้าไปที่อัศวินคลาวไนท์เขาว่าพวกนั้นไม่รู้ถึงความสามารถและตัวตนของพวกเรา หมอกควันพวกนั้นเป็นอาวุธสำหรับจัดการกับกองอัศวินคลาวไนท์โดยเฉพาะ จึงใช้ไม่ได้ผลกับเผ่าพันธุ์อายุขัยสั้น มีแค่ทางนี้เท่านั้นที่จะพาไปยังผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
煙が消えたらすぐに駆けつけると約束する。決してお前たちを孤軍奮闘させたりしないわ。
จากนั้นพวกเราก็ได้แวะคุยกับ Fu xuan เธอบอกว่ามาราซักเกี่ยวข้องกับความทรงจำ แม้ว่าชาวเผ่าอายุขัยยืนจะมีอายุขัยยาวนานมาก แต่ความทรงจำที่รองรับได้นั้นมีจำกัด พอผ่านไปหลายพันปี อารมณ์ความรู้สึกที่สัมผัสได้ก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำก็จะเลือนลาง และเหนื่อยหน่ายไปตามกาลเวลา หลงเหลือไว้เพียงตะกอนความทรงจำที่โดดเด่นเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็แทบจะเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำของความเจ็บปวดและความเสียใจ จุดจบของชาวเผ่าอายุขัยยืน ก็คือการไม่รับรู้ถึงความสุขและความยินดีต่อไป หลงเหลือเพียงแต่ความเจ็บปวดและความเครียดแค้นเท่านั้น พอมีสภาวะอารมณ์ที่รุนแรงเหล่านี้ ก็เลยทำให้ความเป็นมนุษย์เริ่มพังทลาย นี่คือจุดเริ่มต้นของมาราซัก
暖炉が消えて煙がなくなったらすぐに駆けつけるわ。
เมื่อเราปิดเตากันยาทั้งสามจุดเรียบร้อย Fu xuan ก็ตามมาสมทบกับพวกเรา แต่คนที่พวกเราได้เจอก็คือ Dan shu นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เธอก็ดูเปลี่ยนไปอย่างมาก Fu xuan บอกว่าการนำเซราดอนเข้ามาในเซียงโจว การทำให้แอมโบเซียอาร์เบอร์เกิดใหม่ การกระตุ้นผู้คนให้เกิดอาการมาราซัก ความผิดร้ายแรงทั้งหมดนี้ Dan shu จะต้องถูกหน่วยงาน Ten Lord Commission คิดบัญชีอย่างแน่นอน Dan shu บอกว่าถ้าเธอมีความผิด งั้นบรรพบุรุษของเซียงโจวก็มีความผิดเช่นกัน เพราะพวกเขายอมรับพรจากความเฟื่องฟู จนทำให้ลูกหลานกลายเป็นชาวเผ่าอายุยืน เหล่าสาวกก็แค่เดินตามเส้นทางของพวกเขาเพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นเท่านั้น
それに何の罪があるというのでしょう。
Fu xuan บอกว่าบรรพบุรุษต่อสู้ร่วมทัพกับเทพแห่งคันศรเพื่อโค่นล้มอัมโบเซียอัมเบอร์และก่อตั้ง Ten Lord Commission ให้ดูแลความเป็นความตายเพื่อให้ผู้คนได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ต่อไป ทั้งเรื่องเซียนทั้งเรื่องปาฏิหาริย์สิ่งที่พวกสาวกทำก็แค่พฤติกรรมของปีศาจร้ายเท่านั้น
道場の御業も生死を操ることも、お前たちのしていることは人ならざる外道の所業に過ぎないわ。
และเมื่อการพูดคุยไม่เป็นผล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คงไม่พ้นการเข้าปะทะกัน
言わざるを得ません。
海賊様、仙人様の大事もう一度お見せしましょう。なぜ、なぜなの。彼女は確かに。金木は降臨する不朽の聖句を携えて、性格を授けた者がそう言っていた。元老、薬王秘伝は成し遂げました。絶滅大君も約束を果たしなさい。今ここで。
あらあら、どうして私の手を汚させようとするのでしょう。これでは私の壊滅の美学に背いてしまうではありませんか。虫けらが。選手を内部から解体するには他の手を考えなければならないようですね。ああ、残念。もっと観察したかったのに。王城の恩恵を受けたんですもの。
壊滅の祝福に耐えられるのも当然だろう。本陣の皆様、改めて自己紹介させてもらう。
และแล้วความจริงทั้งหมดก็ได้ถูกเปิดเผย ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดก็คือลอร์ดราเวนเจอร์แพนทีเรีย เธอคือหนึ่งในลอร์ดทั้งเจ็ดใต้บัญชาการของนานุกแห่งการทำลายล้าง เธอมาที่นี่เพื่อทำให้เซียงโจวแตกแยกและล่มสลายจากภายใน โดยใช้รูปลักษณ์ของทินยุนในการแฝงตัวเข้ามา ซึ่งร่างเดิมของทินยุนอยู่ที่ไหน หรือถูกเปลี่ยนตัวไปเมื่อไหร่ เราก็ยังสืบหาอะไรไม่ได้ ผู้ชวนสันนิษฐานว่าเป้าหมายต่อไปต้องเป็นอัมโบเซียอาเบอร์แน่ เพราะการได้ครอบครองอัมโบเซียอาเบอร์ก็เหมือนกับได้ช่วงชิงต้นกำเนิดของเหลาฝู่ไปแล้ว พอเป็นแบบนี้การทำลายล้างเซียงโจวก็ง่ายราวกับพลิกฝ่ามือ พวกเราจึงต้องรีบไปหยุดเธอให้เร็วที่สุด
もう時間がない。急いで奴を止めるわよ。
แต่ก่อนที่ผมจะเริ่มออกเดินทางก็ได้แวะคุยกับ Fu xuan เธอบอกว่าที่นั่นคือแดนสนธยาที่เผ่าวิทยาธาราเป็นผู้ดูแล และได้ยินว่าเป็นดินแดนแห่งทะเลโบราณที่ย้ายมาจากโลกอันเป็นบ้านเกิดของพวกเขา ถึงอัมโบเซอัมเบอร์จะถูกโค่นลงในสงครามครั้งใหญ่ แต่รากของมันก็ยังอยู่ มันยังไม่ตายไปเสียทีเดียวสหพันธ์มีมติให้ปิดผนึกมันเอาไว้ และมอบให้มังกรผู้ทรงเกียรติแห่งวิทยาธารารุ่นแล้วรุ่นเล่าคอยเฝ้าระวัง โดยตั้งใจจะใช้พลังของลูกหลานมังกรคอยยับยั้งอัมโบเซียอัมเบอร์ไว้ เวลาผ่านไปนานมากแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผนึกยังอยู่หรือเปล่า แต่ต่อให้มันยังอยู่ก็คงต้านทานพลังของราเวนเจอร์คนนั้นไม่ไหว และตอนนี้จิงหยวนก็บอกว่ามีเรื่องที่ต้องไปจัดการด้วยตัวเองสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
さて、どこに隠れてるのかしら。お別れの時間よ。 <laughs> ボン。くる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 りんくるくるりんくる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 りんくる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 りんくるくるりんくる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 りん。